ครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยวนี้พาเข้าไปดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเจ๊เปิ้ลยำนะครับ กำลังยำกันมันๆเลยนะครับ
ยำปลาแซลมอนแยกน้ำยำอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับเจ๊เปิ้ล
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เข้ามานะบินกันลังเยอะเลยนะ
ฝานข้าวโพดหมูตักใส่ได้เลย
ดูนะยำยำอะไรครับเจ๊
อันนี้ยำปลาแซลมอนค่ะ
ยำปลาแซลมอนนะร้อยยี่สิบบาทนะครับเมนูนี้ แยกน้ำยำใส่กล่องกลับบ้านอย่างสวยงามนะครับกล่องไม่คิดเงินเพิ่มนะ นี่เจ๊ลงของ จัดเต็มนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ลดของเลยนะครับ
สั่งอะไรไว้ทวนได้นะคะจ้าคอหมูย่างแท้ค่ะ พริกแซลมอนไม่ใส่พริก ค่ะ มีค่ะพี่จดเลยนะคะ ของพี่อยู่นี่นะคะปลาแซลมอนไม่ใส่พริกใช่ไหมจ้าแป๊บนะคะ
ปลาแซลมอนไม่ใส่พริกนะ นะใส่กล่องสวยงามนะ
แป๊บนะคะ ค่ะขอจดหน่อยนะคะพี่
ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่ลูกค้ามาก็จะมาจด จดแล้วก็ปักที่หลักแบบนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นั่งรอโต๊ะหน้าร้านเลยนะครับนี่นะ ลูกค้าดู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 ลูกค้าดูลูกค้า
ยำปลาแซลมอนแยกน้ำยำนะคะ
นี่ร้อยยี่สิบบาทนะชุดนี้ไปแล้ว
อันนี้ใส่ถุงแล้วก็ ต่อด้วยมาม่า มาม่าไม่ใส่ปลาหมึกไม่ใส่พริกสดนะคะอยู่ไหมคะค่ะ น้องใส่มาม่าลงไปเลย
มาดู มาม่าปลาหมึกนะ
มาม่าไม่ใส่ปลาหมึกค่ะ
มาม่าไม่ปลาหมึกนะกินอะไร ชอบอะไรบอกเจ๊ได้นะเจ๊จัดให้นะครับ
อ่าอันนี้ร้อยยี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาเอา อันนี้มาม่าใส่ไปยัง มาม่า ใส่มาม่าไปยัง
มาม่าไม่ปลาหมึกนะครับ
ใส่เครื่องมาม่า
หกสิบบาทนะ
อันจะใส่แก่เครื่องมาม่าอย่างเดียวนะคะ
นี่ใส่แต่เครื่องมาม่าไม่ใส่พริกใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใส่พริกนะใส่แต่เครื่องมาม่า ชุดนี้หกสิบบาทนะครับ นะขายมาแล้วนะกว่ายี่สิบปีนะเจเปิ้ลนะ ยืนตรงนี้นะ
แป๊บนึงนะคะ ตำข้าวโพดกับปูปลาร้า
นะรอเส้นมาม่านะเครื่องมาแล้ว
เอ่อวาวา ต่อด้วยมาม่ารวมมิตรอีกหนึ่ง
ต่อด้วยมาม่ารวมมิตรอีกหนึ่งนะ
ทานเลยหรือเปล่า ถ้ากลับบ้านเราใส่ จ้ามาม่า สแกน เอ่อ อยู่ติดเปิดไฟเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ฝาไม่มี
ดูมาม่ารวมมิตรนะมาม่ารวมมิตรหกสิบบาท นะมาม่ามารัวๆเลยนะวันนี้
สองสี่ห้าบินนี้ห้าอย่าง
นี่นะ แต่ละออเดอร์นี่จุกๆนั่นเลยนะครับบิลละสามบิลละสี่บิลละห้านะครับ บิลนี้ทั้งหมดห้าอย่างนะนี่แถวยาวเป็นปื้ดเลยเห็นไหมทานที่ร้าน นี่นะมาม่าหกสิบบาทนะ
สองสองโต๊ะสองสองค่ะสองโต๊ะสอง โต๊ะไหนเอ่ย
นี่หกสิบบาทนะ
ค่ะหกสิบบาทค่ะ ลาบหมูเผ็ดน้อยหนึ่งต่อด้วยลาบหมูเผ็ดน้อย
ต่อไป ราบหมูเผ็ดน้อยนะ มาดูลาบหมูเผ็ดน้อยอีกหนึ่งนะ ลาบหมูเราจะไปคั่วตรงนั้นนะครับ
นะคะต่อด้วยตำข้าวโพดค่ะข้าวโพดพริกสามเม็ด
ตำข้าวโพดพริกสามเม็ดนะนี่เดี๋ยวพาไปลงครกกันเดี๋ยวไปลงครกเลย นี่นะตำข้าวโพดนะ พริกสามเม็ดนะลูกค้าบอก
โต๊ะไหนได้ไหม
เอ่อโต๊ะแถวสอง แถวสองโต๊ะสองเลย
ขนมจีนไข่จานไหน
จานสิบบาท
อันนี้เหรอ
เอ่ออันนี้
เยอะไหมใส่กี่ตลับ
เอ่อใส่ไปเลยหนูกะเอาเลยลูก จ้าแป๊บนะคะเดี๋ยวต่อแล้วค่ะพี่
นี่ตำข้าวโพดไข่เค็มเปล่าครับ
ไม่ค่ะอันนี้ไม่ใส่นะคะ
ตำข้าวโพดเฉยๆนะครับห้าสิบบาทนะครับเมนูนี้นะ
พอไหมแม่
พอพอ
โต๊ะสองแถวสองเนาะ
ใช่ใช่
ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ มาช่วยกันอุดหนุนนะพ่อค้าแม่ขายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
เอาถาดกับฝากแม่ถาด
เอาไปใส่ถาดนี้เลยนะ
ใส่ถั่ว แล้วก็ไปส่ง
นี่ไปส่งที่โต๊ะแล้ว นี่นะตำข้าวโพดนะห้าสิบบาทนะไปแล้วนี่โต๊ะนี้สองครกเลยเป็นไง ตำอะไรครับเจ๊
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะหกสิบบาทนะครกนี้นะ พริกสามเม็ดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้าบอกพริกสามเม็ดนะลูกค้าไม่ทานเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดมากบอกเจ๊เปิ้ลได้นะเดี๋ยวเจ๊เปิ้ลจัดให้นะ น้ำปลาร้าต้มเองนะสูตรพิเศษจากเจ๊เปิ้ลเลยนะ ใครมากินก็ติดใจนะครับส้มตำนะ รับประกันความแซ่บทุกเมนูนะครับ
ที่ร้านนี้จะเน้นน้ำมะนาวนะคะ
น้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จ้า
คั้นกันนี่เห็นเห็นเลยนะครับ
อ่านย้ำจดได้เลยนะคะ
อ๋อตำปูปลาร้าไปแล้วใส่ถาดนี่
ไม่ใส่ ไปเลย ขาดลาบ
นี่หกสิบบาทนะเดี๋ยวมาดูลาบต่อนะ มาดูลาบต่อนะ
ลาบมีน้ำตกมีนะคะ
ลาบมีน้ำตกมีนะคอหมูย่างมี เป็นร้อยเมนูนะครับ
รอบจานหกสิบให้แม่หน่อย
นี่นะลาบนะนี่เป็นไง เมนูนี้นะหกสิบบาทนะ
อ่ะเอาส่งแม่ถึง
นี่ไปแล้ว
ยำปลาแซลมอนยำไปเลยไหมคะไม่ใส่พริก ยำเลยก็ได้ยำเลยเนาะ
มาดูยำแซลมอนต่อนะ
ต้นๆได้ไหมคะหรือเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะได้นะก็ได้
มาดูยำปลาแซลมอนร้อยยี่สิบบาทนะแซลมอนไม่พริกนะ ลูกค้าบอกพริกติดก้นกะละมังได้นะ
พี่โก้ น้องออฟบอกขอประพูว่าให้
นี่ดูยำปลาแซลมอน เนื้อฉ่ำๆนะแซลมอนนะ นี่นะร้อยยี่สิบบาทนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
จ้าปลาแซลมอนร้อยยี่ค่ะ น้ำแก้วหนึ่งด้วยค่ะ จ้าน้ำแก้วหนึ่งเนาะร้อยยี่สิบร้อยสี่
มาแล้ว
เอ๊ะแม่เปิ้ลบอกให้ซื้อชามมาด้วย
ยำต่อนะต้มยำเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่นะ จุกๆเลยนะต้มยำนะนี่นะต้มยำรวมมิตรนะบอกแล้วร้านนี้มีทุกอย่าง เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ไปแล้ว ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
สองสี่ห้าเมนูนี้ก็ห้านะคะ
นี่บินนี้ ต่อด้วยอีกห้านะครับ
เบอร์อะไรอันนี้ต่อนี้ค่ะต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลมาอีกแล้วนะออกกันรัวๆออกกันมันๆเลยนะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง ตามไปแล้วค่ะ คนที่ คนคนคนที่มาทำโควิดไงมาไม่ได้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะ
ใช่ใช่ต้มยำหม้อหนึ่งต้มยำทะเลต่อด้วยมาม่าลูกเอาใส่มาม่า
นี่ต้มยำเจ็ดสิบบาทนะ
เอ่อตำตำป่าตอนที่ส่งร้านไหนครับหาแจกสั่งไว้ก่อน
ครับลูก น้ำป่าเนาะ
ครับ
ลูกค้าจดก็จะมานั่งรอนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนะนี่นะลูกค้าเยอะนะนี่นะ
มาม่ารวมมิตร
มาดูมาม่ารวมมิตรมาม่าอีกแล้วนะ มาม่ารวมมิตรหกสิบบาท นี่นะสองสองรายการนะเมนูนี้นะนี่นะ ของน้องโบ๊ทนะครับ
จ้าแป๊บนะคะ
อันนี้เครื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นมาม่ารวมมิตรค่ะ
มาม่ารวมมิตรนะหกสิบบาทนะ บอกแล้วจัดเต็มๆจุกๆนะ นะ ให้กันอย่างนี้นะมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคั้นกัน เห็นเห็นเลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษนะ นะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับอุดหนุนเศรษฐกิจไทยนะครับ ของก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับนี่ขนาดหัวค่ำอยู่นะ วันนี้ขายดี
วันนี้คนเยอะมาก
วันนี้คนเยอะนะขายดี เห็นวันไหนว่าคนเยอะตลอดแล้วครับร้านเจ๊ <laughs> นี่นะมาม่าหกสิบบาทจุกๆแบบนี้เลยนะนี่นะ ครึ่งกะละมังเลยนะนี่นะ
ที่ร้านจะเน้นเป็นของสดมากๆนะคะ
อืม
จะเน้นของสดแล้วก็ใส่ของนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยห่วงให้ลูกค้า
แค่ต้มยำหม้อนี้หม้อไหนเนี่ย
ได้จ้ะอันนี้ใส่ถุงเลยลูกคู่กับยำมาม่าของของพี่กับหน้าร้าน ต้มยำหนึ่งมาม่าหนึ่งได้แล้วลูกมีใครสั่งยำปลาแซลมอนแยกน้ำยำไว้ไหมคะได้แล้วค่ะ
น้องคนแล้วเนี่ย
ใช่ ของลูกค้านี่เนาะจ้าร้อยยี่ค่ะสแกนนะคะแป๊บ จ้าจ้าหนูเทเลยเทใส่ถุงเลย
นี่ยังไงอ่ะ
มามา เอ่อปลาแซลมอนร้อยยี่สิบค่ะ เอานี่ออก
แบบไหนดีคะคือแบบนี้
กระเฉดกระเฉดยอดอ่อนๆเลยนะเจเปิ้ลเด็ดเองนะนี่นะ ไม่เหนียวเลยนะครับ
ทำกันเพลินมากค่ะ ต้มยำหนึ่งค่ะต้มยำกับยำมาม่าได้แล้วนะคะค่ะ เจ็ดสิบร้อยสามค่ะ
พี่เดี๋ยวนะ
ต่อด้วยน้ำตกนะคะ
คือต่อมาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยน ใช่แล้ว
จ้าของพี่จดแล้วเนาะ จ้าแป๊บนะแป๊บนะ นั่งรอก่อนไหมคะแม่ อ่าเนี่ยของพี่ผู้ชาย อ่าอันนี้น้ำตกหมูแท้อันนี้เป็นน้ำตกค่ะพี่
อันนี้อะไรครับ เป็นน้ำตกนะนี่นะหกสิบบาทนะเมนูนี้นะครับ
ค่ะ
นะมาดูน้ำตกหกสิบบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับคอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีมาให้ดูตลอดนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปถ่ายทำร้านอื่นให้ดูอยู่เหมือนกันนะครับ หรือใครอยากให้ไปถ่ายร้านไหนคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ทันยำจดได้เลยจ้า
ใส่จาน
นี่นะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ
จานหกสิบใช่ ต่อด้วย
นะลูกค้า
ยำรวมมิตร
ดูเมนูนะครับ
ส่งที่โต๊ะเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู ใส่ถุงกลับบ้าน นิดหนึ่ง อันนี้ของพี่เขาทั้งหมดสองสี่ห้าอย่างนะลูกอันนี้ห้าอย่าง
ลูกค้าเลือกเมนูกันอยู่นะครับ
อันนี้รวมมิตรอ่ะลวกรวมมิตรเลยลูกรวมมิตรเลย
นี่เมนูใหม่มาอีกแล้วนี่เต็มเลยเป็นไง แต่ละบินนี่ไม่ธรรมดานะครับเจเปิ้ลบอก เอาไหวนะครับ แค่นี้เจเปิ้ลบอกบอย่านบอย่านครับ มาโลดเจบอก ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ รับประกันความแซ่บทุกเมนูนะ อันนี้เป็นยำอะไรเจ๊
อันนี้เป็นยำรวมค่ะ
อันนี้ยำรวมมิตรหกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลวกอยู่
ยำรวม ใส่ถุงของออฟ เนี่ยค่ะเมนูเนี่ยค่ะหกสิบบาทค่ะ
นี่นะหกสิบบาทจุกๆเลยนะนี่นะใส่ถุงไปแล้ว
ค่ะ เอ่อ ตำปลาร้ากุ้งสดหนึ่งตำปูม้าหนึ่ง ต่อบินเลยยำ
วุ้นเส้นเผ็ดน้อย
ค่ะ
ยังนะคะ
ใกล้ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วครับไล่ตามบินอยู่ครับ
แป๊บนึงนะคะ
นี่นะอันนี้เป็นตำตำอะไรครับเจ๊
อันนี้สองครกค่ะตำปูม้าค่ะกับตำปลาร้ากุ้งสดค่ะ
ตำปูม้ากับปลาร้ากุ้งสดนะครับ ตัวนะ ทะลุโคกอีกแล้ว
แป๊บเดียวนะคะ ใช่เสร็จแล้ว กลับบ้านหมดเลย เขียนกลับบ้าน
อ่านี่ตำกุ้งสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องออฟน้องออฟเอากรรไกรตัดปูม้าให้แม่สองท่อน
นี่ นี่ตำปูม้า ตำกุ้งสดนะครับโทษทีนะครับ นี่นะ อืมใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ทั้งหมดห้าอย่างนะ
น้องออฟรักยำ
นะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาไม่หยุดนะครับ
ตำปูม้าหนึ่ง
นี่ตำเลยครับ
ตำปูม้า
ตำปูม้านะหกสิบบาทเหมือนกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ อยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะครับ นะมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบีบกันจวดจ้าดจวดจ้าดเลยนะ ร้านเราจะอยู่ทุกวันพุธนะครับ เจ๊เปิ้ลตำเร็วมากนะครับ สมกับขายมาแล้วยี่สิบปีนะเจ้าแรกตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
ออฟอันนี้โรยถั่ว
นี่ตำปูม้านะหกสิบบาทนะครับ
โรยถั่ว
เดี๋ยวไปดูยำต่อนะนี่ใส่กันไม่ยั้งเลย
เมนูนะคะมีตำปูม้าค่ะตำปลาร้ากุ้งสดยำรวมมิตรน้ำตกต้มแซ่บค่ะสี่อย่างห้าอย่างค่ะอยู่ไหมคะ ต่อด้วยยำกุ้งสุกค่ะบวกกุ้งสดค่ะอยู่ไหมคะค่ะ ไม่อ่าไม่มีหมดเอาวางไว้เลยพี่แป๊บนึงนะคะ
ยำกุ้งสุกบวกกุ้งสดนะครับ
อันนี้ของโคนไปแล้ว กุ้งสุก
เมนูนี้เท่าไหร่ครับกุ้งสุกบวกกุ้งสด
ค่ะเมนูนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทเองนะ
เมนูนี้เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานบอกแล้วชอบรสไหนบอกเจ๊เดี๋ยวเจ๊จัดให้นะครับ เราดูเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล
ใส่ถุงค่ะ
Channel ด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะแปดสิบบาท
นี่แปดสิบบาทไปแล้ว
รับอย่าง
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับนี่นะลูกค้าหน้าร้านนะ ป้ายนี้เลยนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับนี่นี่บรรยากาศหน้าร้านนะ นี่ในร้านก็มีนะนี่ขอบคุณครับ